เสนอโดยผลิตภัณฑ์ตราคาเนชั่นท้าพิสูจน์ Return
คนต่อไปเป็นเรื่องราวของเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งที่เมื่อกี้เราเห็นใน VTR คือเขามาปู
เขามาขาย
ที่เขามาปูเสือแล้วเขาก็นอน แล้วเขาก็บอกว่าผมพร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วพบกับเขาเลยดีกว่าค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ต้องเป็นที่มาของฉายาปุ๊บระเบิดขวดแน่เลยเราทำระเบิดขวดใช่ไหม
ชื่ออะไรแนะนำตัวเองหน่อย
ชื่อไอซ์ครับ
ไอซ์ไอซ์อายุกี่ขวบแล้วลูก
12 ครับ
12 อยู่ชั้น
อยู่ชั้นม.1 ครับ
ม.1 ความสามารถพิเศษของไอซ์คืออะไรคะ
มีความสามารถในการต่อขวดครับ
ต่อขวดเป็นรูปแบบต่างๆ ได้กี่แบบ
ได้100 กว่าแบบครับ
โอ้
100 กว่าแบบ
ขวดเนี่ยนะ
ต่อยังไงอ่ะ
ต่อยังไง
ไม่100 กว่าแบบเอางี้ต่อให้ดูแบบที่หนึ่งใช้สัก2 ขวดสิ
ได้ครับ
ลองก่อนลองก่อน เฮ้ย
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 นี่มันต่อแบบไม่ธรรมดานะครับ
มันอาจจะมีการล็อกถ้าน้องเขาทำได้เราก็ต้องทำได้
ลองทำได้ครับ
ลองทำซิเหมมันจะไปยากอะไร
นี่ไงขนาดยังไม่โดนขวดยังร่วงเลย
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเรียกว่าต่อ
ต่อขวด
เฮ้ยเอียงเอียงดิเอียงเอียงเอียงโอเคพอแล้วค่ะ
เอางี้เชิญคณะกรรมการดีกว่า ว่าแบบจะมาลองต่อให้ดูหน่อยเพราะ
ทำอะไรให้มันดูแบบว่าเพื่อเป็นเกียรติเป็นศรีกับพวกเรา
ครับ ลองต่อขวดครับ
โอเคไม่เล่นละ
เฮ้ยมันดูไม่ง่ายนะ
ดูเหมือนง่ายเมื่อกี้น้องเขาทำอ่ะ ต่อแบบเขาสิ
เอาให้อยู่นะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
อันนี้ผมก็ทำได้โอเค
อ๋อ
หมุน ครับผม
balance มันคืออะไรอ่ะ
มันต้อง
ถ้าตามหลักฟิสิกส์เนี่ยมันจะมีจุด
อยู่ที่น้ำหนักของขวด
อยู่ที่น้ำหนักของขวดอันไหน
พอเถอะพอเถอะ
ไหนลองใหม่น้องไอซ์
ไหนทำให้พี่ดูสิ
น้องไอซ์ไปทราบมาได้ไงว่ามัน
ไอซ์ทราบได้ยังไงอ่ะทำไมถึงเริ่มต่อขวดอ่ะ
ก็พอดีไปดูเข้ามาครับ แล้วก็ลองมาฝึกเอง
ดูในไหน
ไปดูจากไหนครับ
ตอนนั้นยังไม่รู้จัก YouTube ครับ ไปดูตามงานวัดมา
อ๋อเหรอ
เขามีโชว์ตามงานวัด
เคยเจอพี่ชมพู่โชว์ในนั้นไหมลูก
ใช่
เมียงู
อันนั้นเมียงูครับ
หัวพี่เป็นคนหางพี่เป็นงู มานี่มานี่รู้สึกเกะกะมากมานี่
ใช่ใช่ฉันก็ควรจะเดินนี่ไง
นี่ไง
อัน
นี้ไม่ได้
เดี๋ยวพื้นนี้มันสั่นแล้ว
แต่เปล่าเพิ่งรู้ว่าเขาใช้น้ำหนัก ของขวดแต่ละใบ
เบาๆนะครับ
โอเค
ไม่น่าพูดเลย
ผ่านท่านี้
แค่พูดแล้วมีแรงสั่นนิดเดียวก็
ขอท่าทีเด็ดเลย ท่ายากเลย
มีอะไรงัดออกมาโชว์ให้หมดลูก
ธรรมดาที่เราเล่นโชว์ตามงานเนี่ยพื้นเป็นพรมแล้วเป็นพื้นเป็น
ปกติพื้นมันเป็นยังไงลูกเวลาเราต่อ
พื้นเป็นหินเกล็ดครับ
อ๋อแต่อันนี้มันลื่นใช่ไหม
ใช่ครับมันไม่เหมือนกันแต่นี้แล้วก็
จะยากกว่านะเพราะที่เคยเห็นก็เป็นแบบเป็นทรายละเอียดบ้าง
มันจะยากกว่าอันนั้นมันยังพอแบบ
นี่ต้องมีหัว create ด้วยนะ
ใช่
texture มันจะต่างกัน
ไอ้ไม่ต้องรีบ
มันเป็นเรื่องของแบบ balance น้ำหนัก
โอ้
คุณผู้ชมครับดูเหมือนน้องไอซ์จะมีปัญหาเรื่องพื้นลื่นเลยทำให้การวางขวดไม่สำเร็จสักทีเราจะมาชมภาพที่น้องไอซ์เรียงขวดด้วยพื้นที่เขาถนัดกันครับว่าจะเจ๋งอย่างที่หนูน้อยคนนี้บอกไว้หรือเปล่า กลับมาดูน้องไอซ์ในสตูดิโอกันต่อครับด้วยสภาพพื้นลื่นน้องไอซ์เลยแก้ปัญหาด้วยการเอาขวดมาล็อกด้านท้ายไว้เพื่อไม่ให้ขวดที่เป็นฐานเลื่อนครับ
โอ้
โอ้ สุดยอด
ได้แล้ว
สุดยอดสุดยอด
เอาละ
เอาละ
แม่แต่ว่าวิธีนี้เนี่ยจะช่วยให้เด็กๆอันนี้น้องๆเอาไปฝึกได้นะคะเพราะว่าช่วยเรื่องของสมาธิด้วย
เหงื่อแตกเลย
เอาละ โชว์ชุดนี้นะคะกับการเรียงขวด
คุณผู้ชมพร้อมหรือยังครับ
อยาก
ครับผมเช่นเคยครับคุณผู้ชมจะลงคะแนนผ่านโทรศัพท์มือถือ AIS Lava และคณะกรรมการพร้อมหรือยังครับ ท้าพิสูจน์ Return เชิญให้ดาวครับ
1 2 3 4 5
5 ดาว
10,000 บาทค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถามกรรมการดีกว่า พี่ก้องไหนๆคุณทำรายการเด็กด้วย
สิ่งที่มีเยอะมากเลยคือสมาธิ กับไม่ใช่แค่กับว่าคือสถานที่มันเปลี่ยนอย่างที่น้องเขาบอก แต่ว่าตอนนี้ ทุกคนเนี่ยจ้องมากเลยใช่ไหมครับเป็น 50-60 คนในตรงนี้ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นครับ
กดดันด้วยนะผมว่า
เพราะว่าเราก็กลัวจะตั้งไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
คราวนี้อยากให้กลับมาใหม่นะ
ครับ
ให้ท้าพิสูจน์ Return นะ กลับมาโชว์ที่มันยากอลังการยิ่งกว่านี้ให้พวกพี่ดู
ก็คือเอาขวดไปลองไปทุบให้มันแตกแล้วเอาไอ้แตกๆมาต่อกันใหม่
เกินไป
มากไป
หมายถึงว่าทำให้มันยากขึ้น
มีหลายๆท่าพี่ชมพู่เป็นยังไงบ้าง
ที่ให้ผ่านเพราะว่าอยากให้น้องกลับมาอีก แล้วเดี๋ยวอาจจะมีแก้ปัญหาเรื่องพื้นลื่นหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ แต่อยากให้เห็นความอลังการที่เราเคยเห็นแบบที่น้องเคยโชว์มันสุดยอดจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ทุกคนทำได้มันยาก
แล้วอันนี้อยากให้น้องๆคนอื่นเลียนแบบเลยครับ
ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะ
เลียนแบบเลย
ขอบคุณน้องไอซ์ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ เอาละเรามาดูโชว์ชุดต่อไปนี้บ้าง
ครับผมโชว์นี้นะฮะมีอุปกรณ์อยู่ด้านข้าง
เขาจะมาโชว์อะไร เดี๋ยวไปพบกับเขาเลยดีกว่ามา
เชิญครับ
อาจารย์อย่าเข้าหลุม
ดาบเล่มนี้ความยาว 17 นิ้ว
โอ้ยมิดแล้วมิดแล้วมิดแล้ว
ท้าพิสูจน์